ผมว่าผมเล่น heavy ดีกว่า ทีมเราไม่มีใครเล่น heavy เลยเดี๋ยวผมยืนแทงเอง แล้วหมอทีมเราหายไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลย อีก10 วิสุดท้ายหมอเอาหมอหายเอาหมออยู่นี่ หมอใช้อะไรอ่ะ Uber Classic โอเค <coughs> เฮ้ย มาดิใกล้ๆระยะประชิดตัว ระยะประชิดตัว ระยะประชิดตัวโอ้โห Uber โอ้โหยิงกาดยิงกาด กาดกาดอุ้ยอุ้ยหลบหลบจุกจุก ยิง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 โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเจ็บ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  กาดยิงให้หมด อู้จะตาย อุ้ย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 หมอฮิวผมที หมอไม่ฮิวงั้นผมไปละ หมอฮิวละไป มา ใหม่แล้วเพื่อน ยิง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  กำจัดศัตรูกำจัดศัตรู โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยธนู โลกกลัวธนูอุ้ยอุ้ย อุ้ยเบรกไว้โอ้โหโอ้โหนี่เล่นโหมดซอมบี้อยู่ปะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะโอ้กันไม่ไหว โอ้กันไม่ไหวจริงกันไม่ไหวจริงถอยกันถอยกัน โอ้โหมันเยอะเกินผมวิ่งกลับบ้านได้ไหมเนี่ย กินแซนด์วิชก่อนแล้วกันงอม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 แซนด์วิชนี้อร่อยโอ้โหโอ้ เฮ้ยอย่าทำร้าย my friend อย่าทำร้าย my friend ต้องปกป้องโลกใบนี้ไว้ ปกป้องโลกใบนี้ โอ้โหเจ็บเจ็บหมอโอ้ฮิวไม่ได้ อะไรยัวเยี้ยเลยวะเนี่ย หมอผมก็อยากให้แซนด์วิชอยู่นะแต่กันไม่ได้ โอ้ยธนูธนูธนูโอ้โหการเล่น heavy ต้องระวังมากยืนนานไม่ได้เดี๋ยวโดนธนูต่อยร่วง โอ้โหลูกระเบิดโอ้โหไม่ได้มันทำอย่างนี้ใส่เพื่อนผมผมต้องยิงคืนยิงคืนโอ้โห ตัวแตกเลย อะไรจะดันหนอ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 ไม่ให้ไม่ให้ดันหนอดันปะล่ะดันปะล่ะอุตส่าห์ได้คีนะ ดันมา โอ้ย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 ยืนแทงไม่ไหวแล้วกินแซนด์วิชก่อนแล้วกัน มาเลือดกลับมาเต็มละขออีกรอบมา เข้ามาปะล่ะเข้ามาปะล่ะเข้ามาปะล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้เลือดหายอุ้ย โอ้ไม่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 โอ้ฉันกำลังจะตายทำไงดีวะเนี่ยรีบกินแซนด์วิชก่อนงอบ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 กินเสร็จแล้วก็บูเลย บูไหม อะไรดันเข้ามาสิจะดันเข้ามาไหมล่ะ โอ้โหตอนนี้ยืนเป็นมนุษย์ซอมบี้เลย <laughs> มาเพื่อนเราโอ้โห โอ้โห ขี้สองลูกบ้าหรือเปล่า อุ้ยลูกขี้หมอเอาแซนด์วิชไปหมอ อุ้ยลูกขี้อีกแล้วทำไมโซเดอร์ฝั่งหนุนได้ขี้รัวจัง ขอฮิวขอฮิวขอฮิว โหเลือด low มากตอนนี้ทำไงดีวะเนี่ย ไม่นะผมกำลังจะตุย โอ้แซนด์วิชก็ไม่มีหมอก็ตุยไปแล้ว แอะ เหลือภารกิจสุดท้ายแล้วสินะปกป้องโลก พวกเราต้องช่วยโลกใบนี้ไว้ ไอ้เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา มาให้หมด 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 ใครห้าวก็เข้ามาใครห้าวก็เข้ามา เข้ามา มาปะล่ะ มาปะล่ะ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  อะไรบุก เข้ามาดิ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  อะไร อุ้ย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  เอาสไนดิไอ้สไนอ่ะไอ้สไนเออสวยอุ้ยเกือบตายไอ้บ้า ขอแป๊บนึงนะหมอขอกินแป๊บนึงโอ้โอ้โอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วมา ยิงโอ้หมอ ถอยก่อนครับถอยก่อน กระสุนหมดโคตรไวเลยยิงกาดเยอะไปหน่อย ตาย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 โอ้โหมันไม่ตายด้วยอึดจังเว้ย เอ้ยจุกกระสุน เฮ้ยจุกจุกจุก โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้โหมันไม่ตายด้วยทำไงดี เฮ้ยจุกจุก ดันมาสิดันมาสิโอ้ยผมคุ้มกันไม่ไหวแล้วอะ เล่นกับสไนนานมีเผลอๆมีตายแน่ โอ้ยจะตายจะตายจะตายหมอรีบพิวหน่อยหมอ โอ้โห หมอเอาแซนด์วิชไปก่อนไหมหมอเอาแซนด์วิชไปก่อน เออตายไป ไอพวกเล่นสไน ไอพวกเล่นสไนเจอ heavy เลยประชิดก็ไม่กลัวหรอก เก็บได้หมด มันเยอะมากมันเยอะมากไม่ไหวแล้วหมอมันจะตายโอ้ โหเกือบตายเฮ้ยไปไหม เฮ้ยดัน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 เฮ้ยทีมเราดันได้แล้วยึดออกมายึดข้างนอก เอ้าหมอไม่นะ <laughs> Camper moment <laughs> สนุกจริงๆ เฮ้ย spy นี่ไงนี่ไง เฮ้ยไม่หมออย่าหมอทำลายความฝันผมอะอด camper เลยไม่เป็นไรงั้นเราดันก็ได้ เฮ้ยอีอย่าทำร้ายหมอทีมตูอุ้ยมัน Uber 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 โอ้โห โดน sniper ลากหัวผม บ้านในบ้านยังปลอดภัยอยู่ ตัวด้านบนกันไม่อยู่ผมต้องไปช่วยมาช่วยแล้ว อ้าวหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีเอ้าโดน spy ทีม ไม่ได้ในฐานะเราเป็นถังแก๊สเดินได้แล้วก็ต้องช่วยโลกใบนี้ไว้ ไม่มีทางเลือกอ๋อโอ้โหหมอจะตุยรักษาหมอมันหมอแซนด์วิชให้ เฮ้ยหลบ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 สุดลับจุกจุกคีออนคีออน คีออน เอาไปไหนหมดวะ โอ้โหหมอโอ้โหขอโทษที่หาตัวไม่เจอพอดี <coughs> นี่ไงการยิงโมเมนต์ ดัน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  พังพังพังหมดพังหมด พังเรียบร้อยเละตุ้มเป๊ะยึด เอ้ยอะไรอ่ะอุ้ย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 อะไรอะไรระยะประชิดระยะประชิดพี่ได้เปรียบครับน้องน้องจะห้าวเหรอน้อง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 ห้าวเหรออะไรโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลย เฮ้ย heavy กันหนุกเหมือนกันนะเนี่ย3 นาทีสุดท้ายเพื่อนเราต้องกันให้อยู่ถ้าเรากันไม่อยู่พวกเราเป็นอะไรวะ บนกันไม่อยู่หรอโอ้โห รอกันรอกันรอ จังหวะนี้แหละโอ้ยไปไหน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  อะไรนี่ไงนี่ไงมินิคีอุ้ยถอยก่อนลงมาช่วยเพื่อนข้างล่าง ข้างล่างกันอยู่งั้นเราก็ดันเลยดันแม่มเลย ดัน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 โอ้โหตาย เหลือเวลา1 นาทีสุดท้ายเพื่อนเราต้องกันให้อยู่ถ้าเรากันไม่อยู่มันจะเป็นอะไรที่เศร้ามากเพราะฉะนั้นฆ่ามันฆ่ามันให้หมด จัดการให้หมด อย่าเหลือไม่ได้ซาก อุ้ยอุ้ยระเบิดเหรอพังทิ้งก่อน ดัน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  ดันดัน ไม่ยอมไม่ยอม อุ้ยอุ้ยอุ้ย sentry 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 หมอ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 ผมจะตายหมอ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 ผมต้องการฮิวด่วนๆโอ้ thank you ครับขอบคุณขอบคุณมาก โอเคผมพร้อม ดันดันดันมาแล้วเพื่อน ตื้อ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  ยิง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  เยีย โอ้โอ้เริ่มไม่ไหว เอาไหม โอ้ กาให้หมดกาให้หมดกลับบ้านไปอุ้ยสไน เกือบตายละ เฮ้ยโอ้โหโอ้เลือดโอ้ ตัวระเบิด มาแล้ว ถังแก๊สเดินได้มาช่วยพวกนายแล้วมา5 วิ5 วิกันให้อยู่กันให้อยู่ กันให้อยู่เพื่อนกันให้อยู่ เอาฮิวไป สวย ไม่ยอมไม่ยอม ขวางทาง เฮ้ย ไม่ ตายไปซะ ตายไปซะ อย่า อย่า เออ let's go มันต้องงี้ดิ วู้ โอ้ได้ที่หนึ่งซะด้วย โคตรเฟี้ยว พังทิ้งให้หมด เฮ้ย เกมดีจัดจัด